ที่ตามหาซิมเทพเน็ตรายปีซิมผู้เฒ่าหรือในส่วนของซิมเด็กเล็กนั่นเองครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,749 บาทนะครับจ่ายเงินครั้งเดียวเน็ต 1 ปีเต็มนะครับตัวนี้ได้ในส่วนของความเร็ว 6 เมกะบิต per sec นะครับ100 กิกต่อเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ 3.3 กิกต่อวันนั่นเองครับเอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับวิดีโอคอลเข้าในส่วนของเว็บไซต์เข้า YouTube นะครับเอาไว้ดูข่าวสารต่างๆครับผมในส่วนของตัวเด็กเล็กเหมาะสำหรับเอาไว้เรียนรู้นะครับเข้า Google เข้าในส่วนของ YouTube search หาความรู้ต่างๆนะครับหรือจะวิดีโอหาเราก็ตามนะครับตัวนี้จะมีของ True นะครับโปรที่ 1 คือซิมผู้เฒ่าหรือซิมเด็กเล็กราคา 1,949 บาทจ่ายเงินครั้งเดียวเน็ตความเร็ว 6 เมกะบิต per sec 100 กิกต่อเดือนเฉลี่ย 3.3 กิกต่อวันนั่นเองครับผมใส่มือถือ 4G 5G ใส่แท็บเล็ตครับผมตัวนี้เหมาะเลยเพื่อนในส่วนของตัว dtac นะครับซิมผู้เฒ่าในส่วนของซิมเด็กเล็กนั่นเองครับราคาเพียง 1,749 บาทจ่ายเงินครั้งเดียวใช้เน็ตนาน 12 เดือนหรือว่า 1 ปีนั่นเองครับ100 กิกต่อเดือนเอาไว้ดูหนังฟังเพลงนี่สบายเลยนะเพราะว่าในส่วนของใช้งานนะครับผมตัวนี้โปรประหยัดประหยัดนะครับสามารถที่จะโทรในเครือข่ายไม่อั้นจำนวนครั้งนาน 1 ปีเต็มนะครับนอกเครือข่าย 60 นาทีต่อเดือนนะครับผมตัวนี้จะมี True และ dtac นะครับจะมีโปรโมชั่นตามนี้เลยนะตัวนี้คือ dtac ครับ 1,749 บาทนะครับในส่วนของ True นะครับผม6 เมก100 กิกต่อเดือนนะครับเน็ตเฉลี่ยต่อวัน 3.3 กิกนั่นเองครับ 1,949 บาทนะครับผมเพื่อนๆมีเครือข่ายไหนสั่งซื้อไปนะครับใส่มือถือนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะเพื่อนๆนี่เลยเพื่อนๆเห็นไหมลื่นๆเลยนะครับผมสามารถที่จะเลื่อนนะครับในส่วนของตัว TikTok นะครับผมเข้าในส่วนของเว็บไซต์ต่างๆได้สบายๆแบบนี้เลยนะตัว 6 เมกนะครับผมเพราะในส่วนของพ่อแม่เรานะครับท่านบางทีเขาไม่ได้ใช้งานเยอะนะครับผมก็สามารถที่จะเอาไปเสียบนะครับมือถือ 4G 5G ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการโทรนะครับผมโทรไม่อั้นในเครือข่ายนะครับผมไม่จำกัดจำนวนครั้งนาน 1 ปีนอกเครือข่าย 60 นาทีต่อเดือนนะเพื่อนๆในส่วนของ speed นะครับไม่เกิน 6 เมกะบิต per sec นั่นเองครับผมใครที่สนใจนะตัวนี้นะครับซื้อให้ลูกหลานเรานะ 1 ปีจ่ายเงินครั้งเดียวนะครับหรือว่าจะซื้อให้พ่อแม่เรานะครับอย่างผมนะซื้อให้พ่อผมนะครับเอาไว้ใช้งานเนี้ยวิดีโอผ่านไลน์หาผมได้เลยนะช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรว่างๆนะครับก็โทรได้เลยหรือว่าจะโทรผ่านมือถือก็ได้โทรฟรีไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มสักบาทครับย้ำนะครับตัวนี้ซิมผู้เฒ่าซิมเด็กเล็กนั่นเองครับราคาโปรโมชั่นนะครับของ True 1,949 บาทครับของ dtac อยู่ที่ 749 บาทนะครับจ่ายเงินครั้งเดียวสั่งซื้อไปนะครับเอาซิมใส่มือถือลงทะเบียนผ่านในส่วนของแอปเครือข่ายนะครับใช้งานได้เลยครับ1ปีเต็มนะครับจ่ายเงินครั้งเดียวนั่นเองครับผมตัวนี้ใครที่สนใจนะครับซิมแบบนี้นะครับผมสามารถที่จะกดสั่งซื้อใต้คลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับไอ้ isong review แนะนำโปรโมชั่นซิมเน็ตรายปีแบบนี้ในคลิปต่อๆไปนั่นเองครับ